ไปไปไป สุดยอดบั้งไฟ10 ล้านครับ บ้านนาโพครับ จุดเวลาทุ่มกว่านะครับพี่น้องนี่
ไฟใหญ่เลยนะนี่ ที่ผมมาอยู่
ผม
กองอำนวยการแล้วเหมือนไปชุดประดับเหมือนไป
ถ่าย
จักบ่ท่านนี่เหมือนบ่ไอ้
โดย ใส่กล่องชนิดพิเศษไล่มาถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ย
เหมือนตัว นับโลดได้นับโลดขอให้ทีมงานบั้งไฟ10 ล้านพี่น้องชาวบ้านนาโพ ขึ้นงามๆลงสวยๆขอให้ทีมงานโชคดี3 2 1ไป
ไปไปไป สุดยอดในการเดินทางครับ ที่รี่เลย ขึ้นงามครับ โอ
สุดย้อดในการเดินทางเลยยิ่งใหญ่อลังการสมเกียรติพี่น้องชาวบ้านนาโพ
นี่ครับ
โอ้สุดยอดครับ
บรรยากาศนี่ทุ่มกว่านะครับพี่น้องมืดตื้อๆนะครับ
ป้าบินได้สุดๆพร้อม แล้ววันนี้ได้ละหัวเขาคือบ่เปิด
เอาคือมืดมาเถอะ
รอยอดสุดหัวสุดเปิดสลัดจังสีเห็นบาทปุ่นข้อสูนี่เลย
โอ้ยมืดตื้อๆเลยพี่น้อง
พ่อเห็นใดมันเนี่ย
มองเห็นยังครับ
ใดไปทางด้านขวานี่เลย
เห็นบ่ กล้องเห็นบ่
ได้ละยอดคือบ่เปิด
กล้องซูมผมกันแล้วมิดจีรีพี่น้องมิดจีรี สุดยอดอีหลี
หัวไฟยอดเปิดหุ่นด้านขวาหุ่นมันใกล้กับดวงดาวสองดวงหุ่นโมแดงมาฟาด
โอ้ยขึ้นแนมเห็น
โอ้โหมันจะแดงเข้าไปในเงี้ยเลยนะ
แต่เห็นอยู่บ่ครับ
ไอ้บ่นั่น
นั่นเด็กกล้องก็ว่าถ่ายเนี่ย
ดาวสองดวงกันด้านบน
อันนี้แพบแพบแพบอยู่นั่นดิ
กูกับดาวสองดวงเลย
โอ้ย มันถ่ายได้อยู่ตัวน่ะ
หัว
ถ่ายได้อยู่มันบ่เห็นดาวอยู่หม้องใด
นั่นดิล้อดาวนั่น
เอาดาวอยู่หม้องใดมันบ่เห็นน่ะ
สุดยอดครับพอไปเลย เป็นของใครได้โอ้โหทำเขาไม่ได้บอกครับ
ใช่ล่ะ
บ่เอาดอก สุดยอดครับ นี่คือบรรยากาศบรรณาโพครับพี่น้อง สุดยอดการเดินทางครับประมาณ10 ล้านครับ จุดช่วงเวลาครับประมาณทุ่มครึ่งบ่ นี่ครับมืด ทุ่มกว่าครับ
ช่วงจังหวะที่เดินทางกลับ ผู้ใดมีครูจูงแขนกับจูงเหมือนกันนี่แหละ จูงกี่คนเด้อ ปัญหามันจะเกิดที่นี่เลย
ขึ้นดีครับขึ้นดีครับทีรีเลยบ่ล่ำครับ
ในการเดินทางครับ ยามเจ้าหันหัวไป